แหน โอ๊ย อยากควง อยาก อุ๊ย อยากควงแหนเด้ จั่งซี้นะคะคุณ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้อีหล่าจะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ จะบอกว่า อี พี นี้นี่ร้อยกว่าๆแล้วเนาะ มื้อนี้จะมีคำศัพท์มานำเสนอ พี เอฟ ซี แบบว่าคำง่ายๆนะคะบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายจนเกินไปนะคะ เอฟ ซี อาจจะคุ้นเคยอยู่แน่หรือหรือบ่เคยได้ยินก็อาจจะเป็นไปได้นะคะอ่าเดี๋ยวมาเสนอคำแรกเลยกันแล้วกันค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะอีหล่าขอเสนอคำแรกเลยคือคำว่า อันนี้ง่ายๆง่ายๆสุดๆคำว่าฮูดังอ่าเข้าใจบ่คะฮูดังอ่าอันนี้ถ้าไผบ่ฮู้อีหล่าตีนะคะล้อเล่นนะคะคำนี้เป็นคำที่ง่ายแฮงเพราะว่าเราใช้ทุกเวลาทุกนาทีนะคะ คือเราต้องใช้ฮูดัง <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ก็คือคุ้นๆอยู่นะนะคะเดี๋ยวอีลาเฉลยให้ฟังค่ะทุกคนฮูดังก็คือแบบว่าจมูกนั่นเองค่ะทุกคนนี่ล่ะฮูดัง <laughs> อันนี้ค่ะฮูดังนี่นะคะ อันนี้ล่ะฮูดังนะคะหรือว่าแปลว่าจมูกนั่นเองค่ะทุกคนอ่าวันนี้มาคำที่สองดีกว่าค่ะคำที่สองนะคะขอเสนอเลยคือคำว่า ขี้โห บ่สระบ่ค่อยสระผมบ่จนว่าเป็นขี้โหล่ะนี่นะคะ ขี้โหนะคะก็คือเหมือนแบบ รังแคอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแบบ เป็นแบบขาวๆอย่างซี้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเว้าให้เข้าใจง่ายๆก็อาจจะฟีลคือจั่งเป็นรังแคประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าภาษาบ้านเราก็จะแบบขี้โหบ่ค่อยสระผมจะเป็นขี้โหแล้วล่ะนี่ค่ะผู้ใดเคยถูกล้ออยู่บ่คะตอนยังน้อยแต่อีหล่าบ่เคยเลยอีหล่ามักสระผมนะคะ <laughs> แบบประมาณนี้สองคำผ่านไปแล้วมาคำที่สามค่ะคำที่สามนะคะยังอยู่ในหมวดร่างกายแล้วกันนะคะ คือคำว่าแหน เคยได้ยินไหมคะ อุ๊ยอย่าควงแหนเด้จั่งซี้นะ <laughs> แหนนะทุกเคยได้ยินบ่คะ แหนคือโอ๊ยเจ็บแหนอ่าเดี๋ยวเราเฉลยกันค่ะ แหนก็คือแขนนั่นเองค่ะทุกคนภาษาภูไทแต่ว่าบ่ค่อยได้ยินแล้วซุมื้อนี้แต่ว่าอีหล่าก็ยังได้ยินคุณยายเว้าแหน่อยู่นะคะโดนๆเทื่อเนาะจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นภาษาที่โบราณแหน่จักหน่อยเพิ่นบ่ค่อยเว้ากันแล้วนะคะนี่ส่วนมากก็สิทับศัพท์ไปแล้วเป็นแขนจั่งซี้ไปเลยคืออีหล่าก็แขนอีหล่าสิเว้าแบบนี้ แต่ว่าคุณยายก็ได้ยินว่าแหน แหนแหนก็คือแปลว่าแขนนั่นเองค่ะทุกคนอ่าวันนี้มาสามคำสั้นๆค่ะทุกคนคำแรกคือคำว่าฮูดัง ฮูดังก็คือแปลว่าจมูกนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนคำที่สองค่ะคือคำว่า ขี้โห ขี้โหก็คือ รังแคนะคะ หรือว่าว่าแบบเราอาจจะสระผมบ่หล่ออิหยังซี้นะคะทุกคนก็เป็นขี้โหได้ก็คือทำให้เกิดรังแคเกิดหยังประมาณนี้ให้เข้าใจง่ายๆเนาะทุกคนอะมาคำที่สามคำสุดท้ายค่ะก็คือคำว่าแหนนะคะ แหนก็คือแขนนั่นเองค่ะทุกคนอ่ามื้อนี้มาสามคำง่ายอยู่บ่คะง่ายหรือบ่ง่ายคอมเมนต์บอกกันได้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอีหล่าขอตัว พี เอฟ ซี กันนะคะจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะทุกคนขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย